สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ ตั้งอยู่หมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้ ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอบางใหญ่และอำเภอบางกรวย มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบจำนวน 194,714 แปลง ประชาชนมาขอติดต่อขอรับบริการประมาณ 60,000 รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า 1,800 ล้านบาท เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือให้บริการจนกว่าผู้เข้ารับบริการจะได้รับบริการจนแล้วเสร็จ มีป้ายบอกทางชัดเจน การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย และยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Google Maps บริหารงานโดย นายปฏิพัฒน์ ค้าธัญญะ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ ภายในสำนักงานที่ดินมีผังงาน และมีการกำหนดขั้นตอนการให้บริการไว้อย่างชัดเจน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ พร้อมทั้งมีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองเอกสาร และให้คำแนะนำแก่ผู้เข้ารับบริการ มีระบบการจัดลำดับคิวก่อนหลัง ด้วยเครื่องกดบัตรคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีการแยกประเภทงานที่ให้บริการเช่น ช่องงานด่วน ช่องบริการเบ็ดเตล็ดเป็นต้น มีระบบฐานข้อมูลที่ดินที่ได้รับการพัฒนาด้านสารสนเทศกรมที่ดิน การเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง และข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีการกำหนดผู้รับผิดชอบงาน และช่องทางการติดต่อ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นได้อย่างชัดเจน มีการกำหนดพื้นที่ให้บริการ โล่งโปร่งไม่แออัด และมีแสงสว่างเพียงพอ มีจุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการติดตามแก้ไขปัญหาจนได้ข้อยุติ และนำปัญหาอุปสรรคของการให้บริการนั้นๆ มาปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากตัวอาคารยังเพิ่มจุดที่นั่งพักคอยประชาชน ไว้รองรับบริการอีก 2 แห่ง เพื่อลดความแออัดภายในตัวอาคาร สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่คำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม ให้แก่ผู้พิการ ผู้เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ ด้วยช่องบริการพิเศษ บริการเบ็ดเตล็ดจุดเดียว One Stop Service จัดห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมกริ่งเรียก โดยกำหนดตัวผู้รับผิดชอบเป็นรายวัน และในปี 2566 ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด S จากกรมอนามัย มีจุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ จุดชาร์จแบต และ Wi-Fi จัดพื้นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ แยกเป็นสัดส่วน มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่บุคคลพิเศษ ครบถ้วน ได้แก่ ที่จอดรถ ทางลาดพร้อมราวกันตก ประตูเลื่อนอัตโนมัติ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีถังคัดแยกขยะไว้สำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน นอกจากนี้การจัดภูมิทัศน์และเพิ่มพื้นที่สีเขียว ที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้ขอรับบริการ มีร้านกาแฟชาวดิน อีกทั้งมีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน มีการดำเนินการภายในหน่วยงานเพื่อลดการใช้พลังงาน โดยการเปลี่ยนหลอดไฟ LED ภายในสำนักงานที่ดิน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยรอบสำนักงาน มีช่องทางการให้บริการออนไลน์หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น Smart Lands รวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียว การให้บริการทำนิติกรรมต่างสำนักงานที่ดินด้วยระบบ LandsFact การค้นหารูปแปลงที่ดินด้วย Lands Maps การจองคิวนัดจดทะเบียน และรังวัดล่วงหน้าผ่าน EQ Lands การรับชำระค่าธรรมเนียมผ่านเครื่อง EDC ของธนาคาร ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน QR Code ผ่าน mobile app โครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ RTK GNSS Network ที่มีความถูกต้องแม่นยำสูงมาใช้ในการรังวัด มีช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการผ่านช่องทางหลากหลาย เช่น Line แอดที่ดินบางใหญ่ Facebook กล่องรับฟังความคิดเห็นโทรศัพท์ หรือเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดิน โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ ได้นำแพลตฟอร์ม Traffic Fondue ตามข้อสั่งการของจังหวัดนนทบุรี เพื่อใช้ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของสำนักงานที่ดินอีกช่องทางหนึ่ง บุคลากรเพียงพอสามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ทุกตำแหน่ง หากมีผู้รับบริการเป็นจำนวนมาก มีระบบสำรองไฟขนาดใหญ่ มีการติดตั้งถังเคมีดับเพลิง ตามจุดต่างๆ ภายในสำนักงานที่ดิน และมีการซักซ้อมการใช้งานอยู่เสมอ สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ ให้บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ รู้หน้าที่มีน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส และใส่ใจบริการในทุกขั้นตอน โดยมีผลสำรวจการประเมินในระยะ 1 ปี ผู้รับบริการมีความพึงพอใจคิดเป็น92%และพัฒนาศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อการบริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้สโลแกน พอเพียงสุจริต จิตอาสามุ่งพัฒนาการให้บริการ